SPORTS of the Day กับสำนักข่าว INN รุด ฟาน นิสเตลรอยลาแฟนๆในโอลด์แทรฟฟอร์ดขณะรูเบน อโมริม ชื่นชมผลงานรอคุยอนาคต ด้านหงส์แดงยึดจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก เพจแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยคลิปวิดีโอของรุด ฟาน นิสเตลรอยที่กำลังโบกมือลาแฟนๆในโอลด์แทรฟฟอร์ดไปพร้อมกับผลงานชนะ 3 เสมอ 1 ตลอดการคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 4 เกม โดยแมตช์ล่าสุดเขาพาทีมชนะเลสเตอร์ซิตี้ 3-0 เมื่อวันอาทิตย์ที่ 10 พฤศจิกายน 2567 ที่ผ่านมา ซึ่งหลังจากคลิปวิดีโอดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปในโซเชียลมีเดียก็มีเหล่าบรรดาสาวกปีศาจแดงเข้ามากดไลค์กดแชร์เป็นจำนวนมากพร้อมกับขอบคุณในการทำทีมขณะเดียวกันยังไม่มีการยืนยันว่าอนาคตของรุด ฟาน นิสเตลรอยจะได้อยู่ทำงานกับทีมต่อไปในยุคการคุมทีมของรูเบน อโมริมหรือไม่ส่วนความเคลื่อนไหวของรูเบน อโมริมที่ได้สั่งลาสปอร์ติ้งลิสบอนได้อย่างสวยงามหลังพาทีมบุกไปชนะบราก้า 4-2 ทำให้ชนะรวด 11 นัดหลังจากฝูงลีกสูงสุดโปรตุเกสโดยการเก็บคะแนน 33 คะแนนเต็มนำอันดับ 2 FC ปอร์โตห่างถึง 6 คะแนนได้เดินทางมาถึงอังกฤษแล้วพร้อมกับชื่นชมผลงานของรุด ฟาน นิสเตลรอยในการคุมทีมตลอด 4 นัดแต่อย่างไรก็ตามจะมีการพูดคุยในเรื่องนี้ต่อไปสำหรับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล 2024-2025 ประจำวันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 หงส์แดงลิเวอร์พูลยังคงยึดจ่าฝูงได้อย่างเหนียวแน่นชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 1 นัดมี 28 คะแนนทิ้งห่างเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ 5 คะแนนสมราคาเต็งหนึ่งวิว กุลวุฒิโชว์ฟอร์มเหนือชั้นชนะนักแบดมินตันจากจีนของแชมป์โคเรียมาสเตอร์ขณะที่คุณหญิงปัทมาร่วมยินดีโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้นสมราคาเต็งหนึ่งในการแข่งขันแบดมินตันรายการโคเรียมาสเตอร์ 2024 รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 300 ชิงเงินรางวัลรวม 210,000 เหรียญสหรัฐหรือประมาณ 7,140,000 บาทที่เมืองอิกซันประเทศเกาหลีใต้โดยวิว กุลวุฒิเอาชนะหวังเจิ้งซิงมือวางอันดับ 55 ของโลกจากจีนไปได้ 2 เกมรวดทำให้วิว กุลวุฒิคว้าแชมป์รายการนี้ไปครองและเป็นการคว้าแชมป์แรกของปีนี้นับตั้งแต่ได้แชมป์โลกเมื่อปี 2023 นอกจากนี้วิว กุลวุฒิเป็นคนไทยคนแรกในรอบ 17 ปีที่คว้าแชมป์ในศึกโคเรียมาสเตอร์ได้สำเร็จขณะที่คุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูลรองประธานสหพันธ์แบดมินตันโลกและนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยกล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จของวิว กุลวุฒิที่สามารถคว้าแชมป์แบดมินตันโคเรียมาสเตอร์เวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 300 มาครองได้สำเร็จนับเป็นการครองแชมป์รายการแรกหลังจากคว้าเหรียญเงินในโอลิมปิกเกมนอกจากนี้ยังทำให้วิวเก็บคะแนนไปเล่นในศึกส่งท้ายปีอย่างเวิลด์ทัวร์ไฟนอล 2024 ในกลางเดือนธันวาคมนี้ค่อนข้างแน่นอนแล้วซึ่งเป็นไปตามแผนที่เจ้าตัวได้วางเอาไว้สำหรับรายการต่อไปจะเป็นการแข่งขันรายการคุมาโมโตะมาสเตอร์เจแปน 2024 รายการระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ 500 ระหว่างวันที่ 12 ถึงวันที่ 17 พฤศจิกายน 2567 นี้ที่เมืองคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่น AFC ประกาศอินโดนีเซียเจ้าภาพจัดฟุตซอลเอเชียนคัพ 2026 รอบสุดท้าย คณะกรรมการฟุตซอลและฟุตบอลชายหาดสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ประกาศยืนยันการมอบสิทธิ์ให้สมาคมฟุตบอลอินโดนีเซียในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันฟุตซอลรายการ AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2026 หรือฟุตซอลเอเชียนคัพ 2026 สำหรับการเป็นเจ้าภาพรายการดังกล่าวถือเป็นครั้งที่ 2 ของประเทศอินโดนีเซียในการจัดการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายหลังก่อนหน้านี้เคยเป็นเจ้าภาพมาแล้วในปี 2002 ที่กรุงจาการ์ตาทั้งนี้การจัดการแข่งขัน AFC ฟุตซอลเอเชียนคัพ 2026 ที่ประเทศอินโดนีเซียจะไม่ได้คัดเลือกเพื่อหาทีมตัวแทนทวีปเอเชียไปแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกปี 2028 เนื่องจากรายการฟีฟ่าฟุตซอลเวิลด์คัพมีการจัดการแข่งขัน 4 ปีต่อ 1 ครั้งสำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้ายครั้งล่าสุดจัดขึ้นที่ประเทศไทยเมื่อวันที่ 17 ถึงวันที่ 28 เมษายน 2567 โดยฟุตซอลทีมชาติไทยคว้ารองแชมป์เอเชียพร้อมสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกเป็นสมัยที่ 7 ขณะที่ทีมชาติอินโดนีเซียเจ้าภาพในครั้งถัดไปไม่ได้ผ่านเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายเนวินขอบคุณทุกกำลังใจหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบุกไปเสมอระยอง FC ชี้ทีมไทยลีกมีพัฒนาการขึ้นมากนายเนวินชิดชอบประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโพสต์ข้อความบนโซเชียลมีเดียผ่านเพจลุงเนวินขอบคุณทุกกำลังใจหลังปราสาทสายฟ้าบุกไปเสมอระยอง FC 1-1 ในศึกฟุตบอลไทยลีก 2024-2025 โดยก่อนเกมการแข่งขันบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมั่นใจกับการคว้า 3 แต้มกลับบ้านในนัดเยือนระยอง FC หลังจากบุกไปแพ้โยโกฮาม่าเอฟมารินอส 0-5 ในศึก ACL Elite 2024-2025 ทว่าผลการแข่งขันออกมาเสมอ 1-1 อย่างไรก็ตามก่อนหน้าเพจลุงเนวินได้พูดถึงไทยลีกไว้อย่างน่าสนใจโดยเนื้อหาช่วงหนึ่งระบุว่าเราได้เห็นแล้วว่าหลายทีมมีพัฒนาการขึ้นมากยิ่งเล่นยิ่งดีมากกว่า 10 ทีมที่มีโอกาสขึ้นมาเป็นกลุ่มหัวตารางได้ผัดกันนำผัดกันตามบรรยากาศแบบนี้เป็นเรื่องที่ดีของไทยลีกที่แฟนๆของทุกทีมที่ทุ่มเทเชียร์ทีมตัวเองได้มีโอกาสลุ้นตำแหน่งในกลุ่มหัวตารางกันทุกนัดที่ลงสนามการแข่งขันของทุกทีมในไทยลีกแบบนี้ทำให้เราจะประมาทไม่ได้ทุกๆนาทีในสนามทุกๆนัดจะต้องใส่ใจแผนการเล่นและใส่หัวใจในเกมกันเต็มที่เพื่อให้ได้ผลการแข่งขันตามที่ต้องการและไปให้ถึงเป้าหมายปลายทางได้ตามที่หวังไว้